รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Chris Delivery. English is all around.
สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต อนาคตที่ดีต้องเตรียมพร้อมสนับสนุนโดยเปปทีน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Chris Delivery
รายการที่เสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆถึงบ้านคุณผู้ชมในวันและเวลาใหม่
วันศุกร์นะครับเวลาสามทุ่มสิบนาทีทางช่อง ห้า ปีแปดภาษาอังกฤษแซ่บกว่าเดิม
กลับมาเป็นเวลาเดิมแต่ พิธีกร
ทำไมคะนี่
พิธีกรไม่ใช่คนเดิม
ไม่ใช่ครับคุณตุ๊ยตุ่ยติดภารกิจทำอะไรเขาทำไมถึงไม่มา
ตอนนี้ธุรกิจใหญ่โตจะไม่ค่อยมีเวลามาทำงาน หนูก็เลยมารับภารกิจแทนแต่จะคุยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วว่าหนูมาทำตลอด
เดี๋ยวเราไปดิวเขาเราไปดิวเขาดูนะแต่ว่าคนที่เราจะเชิญมาในวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่านอกจากจะเล่นละครเก่งแล้วนะครับยังทำธุรกิจมากมายหลายอย่างมาก
ใช่นะครับ
แต่ว่าทำอะไรบ้างเนี่ยไปถามเขาเองไปพบกับคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกร สวัสดีครับน้องแพนเค้ก เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพาสารวัตรหมีมาด้วยสวัสดีครับสารวัตรหมี
น้องหมีค่ะ
โอ้โหนี่พอมาตอนแรกเป็นขี้เหร่อยู่พอเข้ามาปุ๊บขี้หมาเลย
น้องแพนเค้กทำธุรกิจอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอคะก็คือ Teddy House ค่ะเป็นตุ๊กตาหมี
อันนี้หลายปีแล้ว
อันนี้หลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับกับคุณหมีใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะเราเราเจอตุ๊กตาหมีอันนี้กันก่อน
อ๋อ
Teddy House ก่อนแล้วก็ได้มาทำแบรนด์เสื้อผ้าคือ Baby Rose by Pancake ค่ะ
นี่ไง
ให้หนูอุ้มบ้างได้ไหมคะ
ได้สิคะ
ตัวนี้ตัวนี้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
Sierra Collection ค่ะ
แล้วนอกจากที่ทำธุรกิจแล้วเนี่ยน้องแพนเค้กนะฮะล่าสุดเล่นละครโอ้โห
ค่ะ
ครั้งแรกที่เล่นเป็นแบบว่าหนังร้าย
ที่ที่ร้ายแบบนี้ดีกว่าแต่เป็นร้ายแบบมีเหตุผล
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ
ปีกมงกุฎค่ะได้ดูไหมคะ
ได้ดูบ้างค่ะ
อ๋อ
นี่เขากำลังทำละครแข่งสู้น้องแพรเลยนะชื่อปีกมดลูก
ตอนพี่ไก่ก็มีเหมือนกันนะฮะปีกจมูกครับ
ไปแล้ว
ในช่วง Speak Out เนี่ยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติเลยนะฮะจากคุณแพนเค้กมาเล่นละครสอนภาษาอังกฤษกับเราเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เราไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วง Go Out กันก่อนเลยครับ และเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์กรี๊ดมาราธอนเนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็เลยชวนวัยรุ่นจากรายการของเรามาสองคนครับ กติกาก็จะมีอยู่ว่าคุณสองคนเนี่ยนะครับ จะต้องตอบคำถามภาษาอังกฤษผมให้ถูก เกี่ยวกับเรื่องราวที่สวนสยามแห่งนี้ ถ้าตอบถูกคุณก็จะรอดแต่ถ้าคุณตอบผิดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะครับผมรับรองครับคุณได้ขึ้นไปกรี๊ดแน่นอนบนเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยนะครับ
ถ้างั้นถามมาเลยฮะ
สบายสบายครับ
ได้เลยครับ ภาษาอังกฤษคำถามแรกของเราถามว่า take off ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ
ผมขอตอบครับ take off แปลว่าถอดออกตัวอย่างเช่น take off your coat
ถอดเสื้อผ้าออก
take off your underwear
ถอดกางเกงในออก
นี่จะมาถอดอะไรแถวนี้ บัตรสีบัตรเถลิง
แล้วสรุปมันถูกไหมครับพี่คริส
ก็ถูกแต่ว่าผมต้องการความหมายอีกหนึ่งความหมาย take off แปลว่าอะไรดีครับ จัดไปแล้ว
ติ๊กตัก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 
พอเถอะ take off แปลว่าเวลาเครื่องบินมันขึ้นไงแล้วแต่จะใช้กับเครื่องบินเนี่ย แล้วก็มาเปรียบเปรยใช้กับมนุษย์ก็ได้ก็คืออะไร เราจะต้องรีบไปเช็คเช่นเครื่องบินจะรีบขึ้นบนฟากฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือ I have to take off ก็แปลอะไร ผมต้องรีบไป เอาละครับ ถ้างั้นคุณสองคนตอบผิดนะครับ คุณก็ได้รับสิทธิพิเศษนะครับ จากเราก็คือได้ขึ้นไปบนเครื่องเล่นกันเลยทีเดียวครับ เราจะขึ้นเครื่องที่มีชื่อว่า Take Off เป็นเครื่องเล่นใหม่ที่มาจากประเทศเยอรมัน มันจะทำให้คุณทั้งสองคนนะครับถูกเหวี่ยงแล้วก็หมุน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า spin เปรียบเสมือนกับว่าคุณนั้นอยู่บน spaceship หรือว่า a spacecraft และกำลังจะไปสู่อวกาศนั่นเองครับ สบายไหมสบายไหม
สบาย
สบายแล้วมันก็หมุนหมุน
ไม่มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้
Chris Delivery.